หรือแม่เกดไม่เชื่อใจจะให้ฉันสาบานก็ได้ จะให้สาบานต่อหน้าดาวคืนนี้ก็ได้ว่า ฉันจะไม่ทิ้งแม่เกด หากว่าทิ้งขอให้ฉันประสบแต่ความทุกข์ยากลำบากอย่าได้มีความสุขความเจริญ ใจของเกดสั่นระริกเหมือนใบไม้แห้งถูกลมกรรโชกแรง จวนปลิวจากขั้ว ตั้งแต่ได้ยินว่าน้องที่สามีเรียกสาวสวยคนนั้น เกดหลับตาและลืมตาขึ้นอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดไป แม่เกดก็เป็นเมีย เป็นแม่ของลูกชายฉันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงส่วนเนื้อทองเขาก็เป็นเมียของฉันเหมือนกันปรนนิบัติฉันมาด้วยดีถ้าเห็นแก่ฉัน ผัวของแม่เกดก็ขอให้ค่อยๆพูดกันอย่าหึงหวงเอาแต่ใจ Story Reader นักอ่านเรื่อง ราตรีประดับดาว นวนิยายรางวัลคณะกรรมการพัฒนาหนังสือแห่งชาติประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง โดย ว.วินิจฉัยกุล เรื่องราวนี้นะคะเล่าถึงแม่เกดสาวน้อยจากเมืองเพชรบุรีพบรักกับคุณนาถนายทหารหนุ่มจากพระนคร ความรักที่เริ่มต้นบนพื้นฐานของการมองโลกแบบสาวน้อยของเกดที่เชื่อมั่นในคำสัญญา และก็รักในทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณนาถ เกดเป็นลูกสาวชาวสวนมีพ่อเป็นคนจีนที่ขยันทำไร่ทำสวนและมีแม่ที่เป็นคนรักสะอาดและเจ้าระเบียบ ความที่พ่อเป็นคนขยันเนี่ยก็ถือได้ว่าบ้านของเกดในแถบ ละแวกหมู่บ้านท่าหินที่จังหวัดเพชรบุรีเนี่ย เป็นบ้านที่มีฐานะดีในระดับหนึ่ง น้าชายของเกดเนี่ยมีศักดิ์เป็นลูกน้องของคุณนาถนะคะที่เป็นทหาร ก็เป็นคนที่ชักจูงคุณนาถเนี่ยเข้ามาพบกับเกด แล้วก็เป็นเหมือนสะพานในการเชื่อมต่อให้สองคนนี้ได้พบรักกัน คุณนาถก็ตกหลุมรักเกดที่เพิ่งจะเข้าสู่วัยแรกสาวนะคะแล้วก็ได้ตกแต่งงานกันอย่างออกหน้าออกตาโดยที่ทุกคนในละแวกบ้านเนี่ยรับรู้หมดว่าแม่เกดเนี่ยเป็นภริยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายของคุณนาถและหลังจากแต่งงานกันแล้วก็อยู่กินกันฉันสามีภรรยานะคะจนกระทั่งแม่เกดเนี่ยเริ่มตั้งท้องแล้วก็คลอดลูกชายออกมาชื่อว่าเนตรนะคะเหตุการณ์ในเรื่องของราตรีประดับดาวเนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงยุคสมัยของรัชกาลที่หกนะคะซึ่งก็จะตรงกับเหตุการณ์ใน ยุคที่มี การปฏิวัติของคณะราษฎรนะคะในช่วงนั้น และเหตุการณ์เกี่ยวกับการปฏิวัติของคณะราษฎรเนี่ยก็จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวพันกับการดำเนินชีวิตในหน้าที่การงานของคุณนาถเนี่ยแทบจะตลอดทั้งเรื่องเลยเนื่องจากคุณนาถเนี่ยเป็นทหารนะคะที่มีความจงรักภักดีในพระมหากษัตริย์มากพอเกตคลอดลูกชายออกมาแล้วเนี่ยคุณนาถเนี่ยก็ได้รับคำสั่งนะคะเหมือนกับว่าได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้ไปกินตำแหน่งที่เมืองหมากแข้งในพื้นที่ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ หลังจากที่แม่เกดคลอดแล้วเนี่ยพอคุณนาฏได้เลื่อนตำแหน่งก็ด้วยความเกรงว่าแม่เกดเนี่ยเพิ่งคลอดลูกก็เลยไม่สามารถที่จะเอาลูกเนี่ยที่ยังเป็นหนูน้อยแบบเบาะอยู่เนี่ยกระเตงไปมาในแถบจังหวัดที่ยังห่างไกลจากความเจริญห่วงลูกก็เลยตัดสินใจว่าจะทิ้งแม่เกดกับลูกเนี่ยไว้ที่บ้านท่าหินที่เมืองเพชรและตัวเองก็จะไปกินตำแหน่งที่นั่นแล้วก็กลุยที่ทางให้เรียบร้อยซะก่อนนะคะก็จะมารับแม่กับลูกเนี่ยไปอยู่ด้วยกันที่เมืองหมากแข้ง แต่จังหวะที่กำลังจะไปเนี่ยก็คือจะต้องเข้าไป ปฏิบัติภารกิจในเมืองเมืองบางกอกก่อนนะคะยุคนั้นก็เรียกว่าพระนครเนี่ยนะคะก็เข้าไปที่บางกอกแล้วก็ไปเผอิญได้พบ ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าเนื้อทองเนื้อทองเนี่ยก็เป็นสาวสังคมนะคะแล้วก็ถูกชะตากับคุณนาฏมากก็ใช้เสน่ห์มารยาสารพัดเนี่ย ที่จะให้คุณนาฏเนี่ยมาลุ่มหลงตัวเองแล้วก็สำเร็จซะด้วยนะคะเพราะว่าคงจะถูกชะตากันมาก คุณนาฏก็เลย ไปเผลอมีความสัมพันธ์ฉันชู้สาวกับเนื้อทองเข้านะคะแล้วก็เลยพากันกับเนื้อทองเนี่ยไปอยู่ที่เมืองหมักแข้งด้วยกัน ซึ่งระหว่างเนี้ยคุณนาฏก็รับผิดชอบแม่เกดตลอดส่งเสียเงินทองให้ไม่ได้ขาดนะคะก็มีความรับผิดชอบตรงนี้เพียงแต่ไม่ได้บอกว่าตัวเองเนี่ยมีภรรยาแล้วมีภรรยาใหม่แล้วไม่ได้บอกให้แม่เกดรู้ ฝ่ายแม่เกดก็อยู่บ้านที่เมืองเพชรเลี้ยงลูกไปวันๆไม่ได้รู้เรื่องแต่น้าชายเนี่ยนะคะน้ำท่วมปากเพราะว่าน้าชายเนี่ยรู้อยู่เต็มอกว่า คุณน้าเนี่ยมีผู้หญิงอื่นแล้วแต่ก็ไม่กล้าบอกกับแม่เกดเพราะว่าสงสารนะคะก็เลยไม่ได้พูดในฐานะที่ตัวเองเป็นคนกลางก็ไม่ได้พูดออกมา เหตุการณ์ก็ดำเนินต่อสืบไปเรื่อยนะคุณนาฏก็ไปอยู่ที่เมืองหมักแข้งไปกินตำแหน่งเป็นข้าราชการใหญ่โตมีหน้ามีตาอยู่ทั้งนั้นโดยมีแม่เนื้อทองเนี่ยติดสอยห้อยตามไปดูแลปรนนิบัติเป็นแบบภรรยาออกหน้าออกตาซึ่งก็ คนที่ไม่รู้ลึกๆก็คิดว่าเนื้อทองนี่คือภรรยาตกแต่งของคุณนาฏโดยที่คุณนาฏเองก็ความที่หลงเมียน้อยมากเนี่ยก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้มีข้ออ้างหรือว่าบอกกล่าวกับใครว่าเนี่ยคือไม่ใช่ภรรยาที่ตกแต่งนะ จนกระทั่งวันหนึ่งก็มีข่าวลือมาเข้าหูของแม่เกดที่นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านว่า เออคุณคุณนาฏเนี่ยไม่กลับมาเลยไม่มาเยี่ยมลูกไม่มาเยี่ยมเมียเลยมีแต่จดหมายมามีแต่ส่งเงินมา แล้วก็ได้ข่าวมาข่าวลือหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าเออสามีเนี่ยนะมีเมียใหม่แล้วนะอย่างงู้นอย่างนี้ ก็เลยพอลูกเนี่ยพอเจ้าหนูเน่เนี่ยพอจะโตหน่อยแล้วเนี่ย แม่เกดก็เลยตัดสินใจอุ้มลูกเนี่ยมาตามหาสามีที่พระนครเพราะตอนนั้นเนี่ยเขาก็รับราชการอยู่ที่เมืองหมากแข้งอยู่พักหนึ่งแล้วก็พากันกลับมาที่อยู่ที่พระนครแล้ว แม่เกดก็เลยอาศัยว่าตัวเองอ่ะไม่มีญาติพี่น้องในพระนครก็เลยให้แม่แม่ก็คือมีศักดิ์เป็นยายเนี่ยนะคะ แม่ของตัวเองเนี่ย ชื่อว่าแม่เอี่ยมนะคะก็ให้แม่เอี่ยมเนี่ยเดินทางเข้าพระนครมาเป็นเพื่อนเพราะว่าแม่เอี่ยมเนี่ยเคยเป็นข้าหลวงของเจ้าจอมอำพันธ์นะคะเป็นเจ้าจอมเก่าก็เลย มาอาศัยเจ้าจอมอำพันธ์ที่มีบ้านอยู่ในพระนครเนี่ยมาอาศัยอยู่แล้วก็หอบลูกมาตามหาสามีแล้วก็ใช้ ใช้เส้นสายและคนรู้จักทางฝ่ายเจ้าจอมอำพันธ์น้องชงน้องชายอะไรอย่างเงี้ยนะคะให้ช่วยตามสืบเสาะหาสามีของแม่เกดให้ จนกระทั่งพบนะคะวันที่แม่เกดเนี่ยไปพบคุณนาฏเนี่ยอยู่กับ เมียน้อยเนี่ยนะคะในหนังสือเนี่ยคือบรรยายได้แบบจับใจมากนะคะว่าแม่เกดเนี่ยเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่มีการจัดงานอยู่แล้วก็ไปเห็นคุณนาฏเนี่ยอยู่กับผู้หญิงคนนั้นนะคะ สมัยที่เกดครองตำแหน่งภรรยาพันโทพระนเรนรักษาที่เพชรบุรีจำได้ว่าเรื่องการออกงานเนี่ยเป็นเรื่องของผู้ชายผู้หญิงเนี่ยมีหน้าที่แต่เพียงต้อนรับแขกเหรื่อหาน้ำหาท่าและก็ของว่างมาต้อนรับเพื่อนฝูงไม่ให้ขาดตกบกพร่องและตัวเองก็มีหน้าที่ถอยออกไปห่างๆจากวงสนทนาเก็บตัวสงบเสงี่ยมอยู่เบื้องหลัง แต่สาวพระนครเนี่ยคงจะไม่เหมือนแม่เกดดูผู้หญิงคนนั้นคลอเคลียอยู่ข้างคุณนาฏไม่ห่างแม้แต่นาทีเดียวหล่อนหันไปเจรจากับคนนั้นพูดกับคนนี้อยู่ตลอดเวลาท่าทีที่พูดจาก็ดูกระชดกระช้อยจนเกดต้องมองด้วยความอัศจรรย์ใจไม่นึกว่าคุณนาฏจะพอใจแต่คุณนาฏก็ทำเหมือนกับกิริยาอย่างนี้เป็นเรื่องปกติของผู้หญิง ความเจ็บปวดอย่างประหลาดจู่โจมเข้าบีบรัดหัวใจ เกดเข่าอ่อนจนต้องยึดมุมบ้านเอาไว้เพื่อพยุงตัว พื้นดินดูจะไหวโคลงเคลงไปหมด หลับตาลงสะบัดหน้ากัดฟันลืมตาขึ้นใหม่เพื่อจะได้ให้มันกลับกลายเป็นปกติเหมือนเดิมแต่พื้นดินก็ยังยุบเป็นคลื่นลอนสูงต่ำราวกับผิวน้ำทำให้ไม่กล้าก้าวเดินไปไหนเกรงว่าจะล้มหวบลงไป ความรู้สึกที่ตัวเองไปแอบมองสามีตัวเองไปมีคนใหม่เนี่ยก็บอบช้ำแล้ว แต่พอเจอหน้าสามีแล้วก็มีโอกาสได้คุยกันเนี่ยแม่เกดก็รำพันก็พูดนะคะว่ามีท่อนหนึ่งที่พูดว่าลูกเนี่ยโตจนจะพูดได้แล้วถามถึงพ่อทำไมไม่มีพ่ออย่างลูกคนอื่นเขาแม่ก็บอกได้แต่ว่าพ่อเนี่ยอยู่หัวเมืองไกลฉันบอกลูกว่าพ่อเป็นคุณพระวันหนึ่งลูกเห็นพระสงฆ์มารับบิณฑบาตตอนเช้าเข้าใจว่านี่แหละคือพระที่เป็นพ่อวิ่งตามไปจนถึงวัดหลวงพ่อท่านก็เอ็นดูท่านก็ให้เล่นอยู่ที่นั่นจนเกือบจะเพลนถึงให้ลูกศิษย์วัดพามาส่ง เขาก็รู้กันหัวบ้านท้ายบ้าน ความที่เป็นคุณพระเองเนี่ยนะคะคุณนาฏเองตอนนั้นน่ะก็ไม่คิดว่า จะได้เจอแม่เกดในงานเนี่ยก็แบบเปรียบเสมือนรถไฟชนกันนะคะ ตอนนั้นตำแหน่งก็เป็นพระยาวิเศษศรีหนาถหรือคุณนาฏเนี่ยนะคะไม่มีความคิดแม้แต่น้อยว่าจะได้พบภรรยาเก่าโดยเฉพาะในระยะที่ชีวิตเข้าสู่ความใหม่น่าตื่นเต้นในเมืองหลวงไหนจะมีหน้าที่การงานใหม่ในกระทรวงบรรดาศักดิ์ใหม่สังคมใหม่เพื่อนฝูงเก่าที่ย้อนมาพบกันใหม่และเพื่อนใหม่ๆอีกมากหน้าหลายตา ทุกอย่างล้วนแต่ทำให้แต่ละวันผ่านไปรวดเร็วเหมือนติดปีก หากว่ามีความคิดถึงภรรยาที่เพชรบุรีผ่านเข้ามาบ้างก็จะถูกแทนที่ด้วยความคิดที่ว่าก็ส่งเงินไปให้แล้วคงไม่ลำบากอะไรเอาไว้ว่างๆก่อนจะไปเยี่ยมบ้างและมีอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ครั้งหนึ่งคุณนาเนี่ยเคยบอกกับแม่เกดว่าหลังจากที่คุณนาเนี่ยรู้แล้วว่าแม่เกดกับลูกเนี่ยเข้ามาอยู่ในกรุงเทพในพระนครแล้วเนี่ยแต่คุณนาก็ไม่ได้เชื้อเชิญให้แม่เกดกับลูกเนี่ยไปอยู่ร่วมบ้านกับตัวเองนะคะความที่ จะเกิดความอีหลักอีเหลือระหว่างมีหลวงเมียน้อยเนี่ยตัวเองก็ไม่อยากปวดหัวก็เลยตัดสินใจไม่ไม่พูดถึงว่าจะชักชวนเมียกับลูกเข้ามาอยู่ แล้วก็มีเหตุการณ์ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณน้าเนี่ยเคยบอกกับแม่เกดว่าให้แม่เกดพาลูกชายมาหาที่บ้าน และแม่เกดก็เอาลูกไปหานะคะด้วยความที่ ส่วนหนึ่งแม่เกดเองก็ยังมีเยื่อใยอยู่กับคุณนาฏนะคะแล้วก็เห็นแก่ความเป็นพ่อของลูกด้วยก็เลยพาลูกไปหาที่บ้านแต่วันนั้นเนี่ย มันคลาดกันคือคุณนาฏก็ออกไปทำธุระข้างนอกก็เลยดันไปเจอเมียน้อยหรือแม่เนื้อทองเนี่ยอยู่ที่บ้าน เนื้อทองเนี่ยเห็นแล้วแล้วตัวเองก็ไม่มีลูกกับคุณนาฏสักทีด้วยความที่เห็นแม่เกดเอาลูกมาเนี่ยก็เลยรังเกียจนะคะไม่อยากให้แม่เกดเข้ามาที่บ้านเนี่ยก็ให้คนใช้เนี่ยไปไล่ ไปไล่ไม่ยอมให้แม่เกดกับลูกเนี่ยเข้ามาบ้านแล้วก็เผาพริกเผาเกลือในสาบแช่งไล่กลับไปเลยว่าวันนั้นฝนก็ตกคนใช้ที่อยู่ละแวกเนี่ยบรรดาคนใช้ที่เห็นเนี่ยก็เวทนาสงสารนะคะสภาพแม่ที่อุ้มลูกมาหาพ่อและเมียน้อยไม่ยอมให้เข้าบ้านฝนก็ตกนะคะก็ต้องอุ้มลูกเนี่ยกลับไปแต่เรื่องนี้แม่เกดก็ไม่เคยฟ้องให้กับคุณนาฏเลยสักครั้งนะคะไม่เคยเล่าเลยจนตอนหลังคนใช้เนี่ยอดไม่ได้ก็เลยเอาไปเล่าให้คุณนาฏฟังอันนั้นคือมามาเล่าหลังจากเหตุการณ์มันผ่านไปตั้งนานแล้วนะคะ แม่เกดเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้ชีวิตอยู่ที่พระนครเพราะเล็งเห็นว่าเพื่ออนาคตของเนตรของลูกชายเนี่ยว่าจะได้ได้เรียนหนังสือได้เป็นเด็กที่มีอนาคตก็เลยตัดสินใจ หาที่ทางนะคะหาซื้อที่ซื้อทางที่จะอยู่ในพระนครให้ได้ยืนหยัดให้ได้ด้วยตัวเองว่างั้นนะคะก็เลยไปได้ที่ของเจ้าจอมอำพันเนี่ยแบ่งที่ให้แถวบางโพนะคะก็ ตัดสินใจสร้างบ้านและความที่ตัวเองเนี่ยเป็นคนขยันพื้นเพก็เป็นลูกสาวชาวสวนอยู่แล้วก็เลยปักหลัก เริ่มสร้าง กิจการของตัวเองอยู่ที่บางโพเหตุการณ์ก็ดำเนินไปจนกระทั่งแม่เกดเนี่ยสามารถที่จะใช้ชีวิตแบบเป็นสาวม่านในยุคนั้นเนี่ยอยู่ในพระนครได้เรียกว่าไม่ต้องง้อผัวเลยนะคะแล้วก็สามารถเลี้ยงลูกได้มีฐานะจนเป็นปึกแผ่นขึ้นมาส่วนทางด้านของคุณนาฏเองที่มาอยู่กับเมียน้อยเนี่ยก็โดนวิกฤตการณ์ทางการเมืองเนื่องจากตัวเองเป็นทหารนะคะในยุคนั้นก็เกิดความระส่ำระสายเกิดขึ้นทางการเมืองหลายๆด้านเริ่มแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกัน ตำแหน่งหน้าที่การงานในวงราชการนี้ก็เลยแบบผันผวนอยู่ระยะหนึ่งนะคะคุณนาฏเนี่ยก็ ได้รับคำสั่งให้ย้ายไปประจำอยู่ที่โคราชนะคะตัวเองก็ต้องเดินทางไปไปมาๆแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยก็เริ่มแล้วแหละเพราะหลังจากที่อยู่กับเมียน้อยมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็เริ่มมีความแบบ จืดจางกันบ้างแล้วนะคะเพราะว่าตัวแม่เนื้อทองเองช่วงหลังมาเนี่ยก็เริ่มไปติดการพนันเริ่มเล่นการพนันเริ่มเข้าบ่อนเริ่มแบบกลายเป็นสาวสังคมที่คร่ำหวอดอยู่ในแวดวงการพนันเล่นการพนันเรียกว่าติดงอมแงมนะคะ จนคุณนาฏเองเนี่ยก็รู้สึกว่า เขาเนี่ย เริ่มมามีใจผูกพันมาทางลูกชายเพราะเห็นลูกแล้วก็เกิดความรู้สึกรักแล้วก็ผูกพันทางสายเลือดนะคะคุณนาฏเริ่มรู้สึกว่าโลกียสุขถึงอย่างไรมันก็มีของมันอยู่แค่นี้เองเมื่อเวลาผ่านไปนานเข้าไม่มีเรื่องอื่นดึงดูดให้ผูกพันมากไปกว่านี้มันก็อิ่มตัวปราศจากความตื่นตาตื่นใจอีกต่อไปโดยเฉพาะสำหรับผู้ชายที่ไม่ถึงกับมัวเมาจนลืมสติลืมวัย ลืมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีอย่างเขา เพิ่งมาวันนี้เองนาเพิ่งประจักษ์ว่ามีพลังอีกอย่างหนึ่งที่เขาไม่รู้จักมาก่อนมีอานุภาพเหนือรสชาติความสุขในตัวเมียคนที่สองมันไม่ใช่ความปรารถนาร้อนแรงในแนวทางเดียวกันหากเป็นความรักบริสุทธิ์สดใสแจ่มกระจ่างเหมือนประกายตาแจ่มแจ๋วของเด็กน้อยในอ้อมแขนของเขานี่เอง แต่มันก็แรงกล้าจนทำให้เขาไม่ต้องการแม้แต่จะลุกออกจากห้องรับแขกก็เลยความที่หลงลูกรักลูกก็เลยไปไปมาๆก็ผูกพันมาหาลูกหาเมียที่บ้านบางโพเรื่อยๆนะคะทำให้เมียน้อยเนี่ยหรือเนื้อทองเนี่ยก็เริ่มเกิดความระหองระแหงประกอบกับตัวเองก็ติดการพนันด้วย บ้านช่องก็ไม่ใส่ใจดูแล ที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ มีครั้งหนึ่งเนี่ยที่คุณพระเนี่ยกลับมาที่บ้านแล้วเนื้อทองก็ไม่รู้ว่าคุณพระเนี่ยมาแล้วคุณหน้าเนี่ยมาแล้ว มาบังเอิญได้ยินเนื้อทองเนี่ยพูดกับคนใช้ว่าแกรู้เอาไว้เถิดเตียงคนอย่างฉันถ้าไม่เก่งจริง เอาเจ้าคุณไว้ไม่ได้จนทุกวันนี้หรอกถ้ารู้จักปฏิบัติปลนเปลือเข้าไปฉันคนเดียวไม่พอหานางเล็กๆให้คอยบีบคอยนวดแค่นี้ก็ขี้คร้านจะหายเห่อลูก เท่าที่ฉันยอมให้เจียดเงินส่งไปให้ทางบ้านโน้นก็ดีเท่าไหร่แล้วขืนปล่อยมากกว่านี้เดี๋ยวก็จะได้ใจผู้ชายน่ะถ้าไม่ทำให้กลัวไม่กดหัวเอาไว้บ้างก็มีแต่จะหาเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาให้ไม่รู้จักหยุด ด้วยคำพูดอย่างนี้ล่ะค่ะทำให้คุณนาเนี่ยตาสว่างเลยคุณนาก็เลยคิดว่าในสายตาหล่อนเขาไม่ได้เป็นผู้ชายที่ควรแก่การยกย่องนับถือเลยแม้แต่น้อย เขาไม่มีค่าหล่อนต่างหากที่เก่งพอจะจับเขาอยู่มือนับแต่วันแรกที่หล่อนล่อเข้าไปที่บ้านของหล่อนนั่นเชียว ก่อนหน้านี้นาไม่ได้เห็นอะไรมากไปกว่าเขาและหล่อนรักกันมากเป็นความรักที่ร้อนแรงและดูดดื่มพอที่จะทำให้เขาละทิ้งภรรยาเดิมและลูกน้อยเหลือแต่ความรับผิดชอบในฐานะพ่อ แต่มาคืนนี้นาฏเริ่มมองเห็นแล้วว่ามันน่าจะไม่ใช่ความรักแต่เป็นเพียงความหลงมัวเมาเสียมากกว่าพอหลังจากที่ตาสว่างแล้วเนี่ยนะคะก็เหมือนกับผู้ชายที่เจียมเนื้อเจียมตัวละอยากจะกลับมาซบอกเมียเก่าแล้วทีนี้ก็ความที่หนึ่งก็รักลูกด้วยสองเนี่ยเริ่มเปรียบเทียบแล้วว่าระหว่างแม่เกดกับแม่เนื้อทองเนี่ยโอ้มีข้อแตกต่างกันมากมายผู้หญิงที่ มีศักดิ์ศรีมีกิริยามีคุณค่าที่ตัวเองเนี่ยสมควรกับความรักที่ตัวเองจะมอบให้เนี่ยใครกันแน่ที่เป็นตัวจริงที่สมควรจะได้รับความรักนะคะจากคุณนาฏ แล้วก็ หันหน้ากลับไปเริ่มง้อแม่เกด บางครั้งเนี่ยก็ตัดพ้อเหมือนกันว่าผู้หญิงเนี่ยใจแข็งเกินไปบางทีก็ทำให้ผัวน้อยใจได้เหมือนกันแต่แม้ ใครเป็นแม่เกดจะไม่น้อยใจบ้างนะคะพอพอผัวมาง้อเนี่ยจะให้ดีง่ายๆเนี่ยจริงๆแล้วแอดอ่านเรื่องนี้เองเนี่ยแอดยังรู้สึกว่า แม่เกดนี่จริงๆไม่ไม่คืนดีกับผัวก็ได้นะแต่ความที่เป็นผู้หญิงที่รักเดียวใจเดียวไงในเมื่อถ้าถ้ารักลูกอยากจะให้ลูกเนี่ยมีครอบครัวที่สมบูรณ์พร้อมก็ เออยอมยอมที่จะถอยก้าวหนึ่งนะคะก็กลับไปคืนดีกับคุณนาฏ เรื่องนี้ก็จบลงด้วย อ่า ด้วยดีนะคะในสภาพที่ตัวละครที่ ไม่ดีก็ได้รับบทเรียนได้รับจุดจบที่สะสมกับพฤติกรรมของตัวเองนะคะแล้วที่สุดแล้วก็คุณนาฏก็ได้รับการให้อภัยแล้วก็กลับไปเป็นครอบครัวกับแม่เกดแล้วก็สร้างครอบครัวใหม่มีลูกเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะเนเนี่ยก็ได้ไปเป็นพี่ชายได้น้องสาวมาอีกแล้วก็นวนิยายเรื่องราตรีประดับดาวเนี่ยนะคะก็จะมีเรื่องต่อด้วยนะคะชื่อว่าเทวาพาคู่ฝันนะคะก็จะเป็นเป็นเรื่องราวของรุ่นลูกต่อไปนะคะแต่ว่าถ้าจะเน้นดราม่าเข้มข้นนะนะคะก็จะต้องบอกว่า ราตรีประดับดาวเนี่ยเป็นนวนิยายที่มีกลิ่นอายของความเป็นชีวิตนะคะมีเรื่องราวความเข้มข้นในแบบบริบทของนวนิยายไทยแล้วก็สัมบัติสำนวนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะระดับชั้นครูแล้วก็ไว้วางใจได้แต่การอ่านเนี่ยถ้าเกิด ผู้อ่านเนี่ยชอบแนวเข้มข้นก็แนะนำราตรีประดับดาวแต่ถ้าใครอยากจะเว้นวรรคข้ามช็อตไปเป็นเทวาพาคู่ฝันเลยก็ได้เพราะว่าเรื่องนั้นก็จะเป็นกลิ่นอายของความรักนุ่มๆนะคะก็จะไม่หนักเหมือนเรื่องเรื่องราตรีประดับดาวเรื่องนี้นะคะและสิ่งหนึ่งที่ได้จากนวนิยายเรื่องนี้นะคะนอกเหนือจากความสนุกสนานของเนื้อเรื่องที่เข้มข้นแล้วเนี่ย เรายังจะได้รับความรู้เรื่องเกี่ยวกับกบฏบวรเดชในยุคสมัยรัชกาลที่หกด้วยนะคะว่าเกี่ยวกับการจัดการของคณะบุคคลที่เรียกตัวเองว่าคณะราษฎรในยุคนั้นนะคะซึ่ง ตอนนี้กลิ่นอายของการปฏิวัติมันก็มีอยู่เนืองๆไม่ว่าจะทุกยุคทุกสมัย อย่างในเรื่องนี้ก็จะเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในยุคสมัยรัชกาลที่หกที่เจ็ดนะคะต่อเนื่องกันก็เรียกว่าใครที่อยากจะศึกษาในเรื่องของประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะได้รับความรู้ในส่วนนี้ไปด้วยนะคะเป็น เหมือนกับการอ่านนวนิยายที่ได้แง่มุมของความรู้ในเชิงประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องการเมืองและการปกครองเข้ามาร่วมด้วยก็ถือว่าอ่านนิยายเรื่องนึงเนี่ยก็คุ้มค่าสำหรับผู้อ่านนะคะที่ได้รับทั้งความรู้ความบันเทิงไปควบคู่กันก็เชียร์นะคะสำหรับใครที่ชอบนวนิยายแนว ย้อนยุคนะคะพีเรียดแล้วก็เข้มข้นภาษาสวย เชียร์อีกเรื่องนึงนะคะสำหรับเรื่องนี้ ส่วนอันนึงที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือว่า หลายๆครั้งเนี่ยนะคะมีแฟนช่อง YouTube เนี่ยนะคะที่ แนะนำกันเข้ามาว่าอยากจะให้แอดเนี่ยอ่านเป็นเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นการรีวิวในนิยายในส่วนของนิยายจีนหรือว่านิยายไทย แต่ทีนี้แอดเนี่ยไม่สามารถอ่านทั้งเรื่องได้จริงๆเพราะว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องราวของการผิดละเมิดลิขสิทธิ์ของหนังสือนะคะได้แต่ว่าเราอ่านสนุกแล้วเรามาเชียร์ให้ไปหาอ่านกันเอาเองจะดีกว่านะคะส่วนในส่วนที่เคยมีคนเอาเสียงของแอดเนี่ยนะคะไปลงในช่องอื่นแล้วก็ เอาไปทำเป็นช่อง YouTube แล้วก็มีคนติดตามรู้สึกจะเป็นพันคนเหมือนกันนะคะเป็นเสียงของแอดเองเลยซึ่งแอดเนี่ยอ่านทั้งเรื่องจริงๆค่ะแต่ว่าอ่านให้กับมูลนิธิคนตาบอดไทยซึ่งช่องทางในการอ่านเนี่ยแอดส่งเป็นไฟล์เสียงไปให้กับทางสมาคมคนตาบอดแบบถูกต้องนะคะแล้วก็ไม่ได้ทำการละเมิดลิขสิทธิ์ในการอ่านของนักเขียนแต่อย่างใดเพราะเราไม่ได้เผยแพร่ให้กับบุคคลทั่วไปได้รับฟังแต่ไม่ทราบว่าไฟล์เสียงนั้นน่ะหลุดออกมาได้ยังไงนะคะอันนี้ก็เป็นขั้นตอนตามกฎหมายที่ทางสมาคมเนี่ยเขากำลังตามเอาเรื่องนะคะสำหรับคนที่เอาเสียงไปอ่านเพราะส่วนหนึ่งเราต้องยอมรับว่านักเขียนแต่ละท่านเนี่ยนะคะ มีงานเขียนขึ้นมาแต่ละเล่มเนี่ยใช้ทั้งทักษะความรู้นะคะใช้ทั้งความสามารถในการที่จะต้องแบบ บรรจงเขียนขึ้นมาได้เรื่องนึงเนี่ยโอ้โห เรียกว่าใช้ต้นทุนในในร่างกายในสติปัญญาเยอะมาก ในการที่เราจะต้องซื้อหนังสือหนึ่งเล่มเพื่ออ่านเนี่ยถือซะว่าเราเป็นการช่วยนักเขียนให้เขาเนี่ย ไปต่อยอดในการอยากจะสร้างผลงานดีๆให้เราได้อ่านกันต่อไปเราก็ไม่ควรจะไปละเมิดลิขสิทธิ์อย่างแอดวันนี้เราออกมาทำหน้าที่เป็นรีวิวเพื่อว่าส่วนหนึ่งอ่ะเราอยากจะสนับสนุนนักเขียนอย่างยกตัวอย่างอย่างเล่มเล่มนี้ของราตรีประดับดาวของคุณหญิงวินิตานะคะนามปากกาว.วินิจฉัยกุลเนี่ย ท่านก็เป็นนักเขียนที่ดีมากนะคะท่านก็อนุญาตให้ทางสมาคมคนตาบอดเนี่ยนำนิยายเนี่ยมาอ่านให้กับคนตาบอดฟังได้หลายเรื่องเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งแอดก็อยากตอบแทนว่าแอดมีส่วนในการนำนิยายของท่านเนี่ยไปอ่านให้กับคนตาบอดฟังหลายเรื่องด้วยกันแล้วก็นิยายของท่านเนี่ยเป็นนิยายที่คลาสสิกไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนเนี่ยจะหยิบขึ้นมาอ่านเรียกว่าเราไม่มีผิดหวังเลยนะคะอ่านกันได้แบบรุ่นลูกรุ่นหลานก็ยังเอามาอ่านได้นะคะได้กลิ่นอายที่ มีความประทับใจแทบจะทุกเรื่องเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะสนับสนุนนักเขียนนะคะอยากให้ผลิตงานออกมาดีๆเนี่ยเราจะต้องไปซื้อเดี๋ยวนี้ก็มีเป็นฉบับทั้งอีบุ๊กทั้งฉบับหนังสือทั้งฉบับการซื้อมาเก็บอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ของคุณหญิงเนี่ย ก็มีไปตีพิมพ์ที่ของสำนักพิมพ์อรุณนะคะก็ออกมาปกใหม่ๆสวยๆเยอะแยะเลยก็อยากให้ช่วยกันไปสนับสนุนงานลิขสิทธิ์กันนิดนึงนะคะเพื่อที่เราจะได้มีงานดีๆไว้เสพกันต่อนะคะ ในส่วนตรงนี้ก็อยากจะขอชี้แจงเอาไว้ณคลิปนี้เลยก็แล้วกันว่าแอดไม่ได้มีลักษณะของการเอานิยายหรือว่า หนังสือมาอ่านออกอากาศออกในช่อง YouTube โดยตรงนะคะเพราะว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์อันนี้แอดไม่ได้ทำแต่แอดก็ยินดีในเรื่องของการรีวิวหรือใครอยากให้รีวิวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปนะคะว่าอยากจะฟังรีวิวเรื่องอะไรบ้างถ้าแอดบังเอิญได้ไปอ่านเรื่องที่มีคนขอมาหรือว่าเคยอ่านมาแล้วแอดก็จะมาทำรีวิวให้ทราบกันเบื้องต้นนะคะบางคนเนี่ยเป็นข้อดีว่าเออถ้าเกิดนิยายบางเรื่องไม่ไม่ได้ชอบหรือยังไม่รู้อะว่าหนาเล่มหนึ่งหนาๆอย่างเงี้ยไม่รู้จะซื้อดีไหมหรือว่าจะอ่านดีไหม ก็มาฟังรีวิวก่อนถ้าฟังรีวิวแล้วเฮ้ยนี่มันไม่ใช่แนวที่เราอยากฟังอ่ะเราเราไม่ใช่แนวที่เราเคยอ่านหรือว่าแนวเนี้ยไม่ถนัดที่จะจะอ่านก็ข้ามไปเลยไปอ่านแนวที่ตัวเองชอบก็มันเป็นการประหยัดตังค์ในกระเป๋าได้เหมือนกันเพราะในส่วนตัวแอดเองแอดก็พลาดมาหลายเรื่องเหมือนกันว่าบางทีเราไปฟังหรือว่าเราไม่ได้หาข้อมูลก่อนเราไปเห็นปกเงี้ยหรือว่าเราไปฟังฟังตามๆกันมาแล้วเออ เออน่าจะไม่ดีมั้งแล้วเราก็ไม่ซื้อแต่บางทีเออถ้าเรามีรีวิวที่แบบ คอเดียวกันอะอย่างในรีวิวของแอดเองเนี่ยหลายๆคนก็คงพอจะรู้แล้วว่าแอดเนี่ยอ่านประมาณเรื่องประมาณไหนแนวไหนก็อาจจะมาเสพกลิ่นอายคล้ายๆกันก็คงจะ เป็นไปในแนวทางเดียวกันได้นะคะก็ลองดูแล้วกันสำหรับเรื่องนี้นะคะแล้วคราวหน้าก็ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันนะคะเผื่อคราวหน้าแอดจะมีเรื่องสนุกๆเรื่องอะไรมาต่อกันนะคะขอบพระคุณไว้ตรงนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ